ตอนนี้อยู่ในช่องปลาร้า เอฟ ซี
ทุกคนว่าผมหล่อปะ แฮ่ ใช่ ผมสวยไหมคะ ถ้าอยากรู้ก็ต้องดูให้จบ <laughs> มีใครเคยเป็นไหม เปลี่ยนแชมพูไปมา พอเปลี่ยนมาใช้แชมพูขจัดรังแค ผมก็ไม่นุ่ม แต่ถ้าใช้แชมพูอื่นๆ ก็มีรังแคอีก แต่เก๋มีตัวช่วยมาแชร์ นี่เลย Head and Shoulder สูตรผมนุ่ม เคล็ดลับผมนุ่มสวยไร้รังแค ของเก๋เองทำให้ผมนุ่มสวยขจัดรังแคได้เขาทำได้จริงๆนะคะทุกคน หมดปัญหาที่เจอบางทีดีแค่รังแค บางทีดีแค่ผมนุ่ม แต่ Head and Shoulder ได้ทั้งสองเลย ของดีจริง ก็สะบัดผมสวยได้อย่างมั่นใจ ไม่ต้องกลัวรังแคร่วง และยังนุ่มสลวยแบบนี้เลย ใครใช้ Head and Shoulder สูตรผมนุ่ม และอย่าลืมทำคลิปวิดีโอโชว์ผมนุ่มสวย และสะบัดผมหลังใช้ตามเก๋ได้เลยนะ ใครที่ทำถูกใจเนี่ยเก๋มีรางวัลมาแจกด้วย รางวัลใหญ่เนี่ยลุ้นรับเป็นแท็บเล็ตใหญ่หนึ่งเครื่อง พร้อม gift set แชมพูที่มีโพลารอยด์พร้อมลายเซ็น และการ์ดที่เก๋ตั้งใจเขียนให้ด้วยนะ ส่วนใครพลาดรางวัลใหญ่ไปยังมีรางวัลอื่นๆอีกสิบรางวัลด้วยนะ รางวัลที่เหลือเก๋ก็เขียนและถ่ายรูปโพลารอยด์ให้เหมือนกัน กติกาดูใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะทุกคน
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ ปลาร้าด้วยนะครับ มุ่งสู่ ห้าหมื่นซับ เย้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  อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ ห้าหมื่นซับไปด้วยกัน